สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่าน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของพรานล่าสัตว์ที่เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ชวนขนหัวลุกในป่าลึก เรื่องมันมีอยู่ว่าพรานลุ่มเป็นพรานเฒ่าอายุเยอะมากแล้ว แต่ก็ยังเป็นพรานที่เจนป่าอยู่ คนรุ่นเดียวกันกับแกต่างเลิกเป็นพรานไปหมดแล้ว แต่แกก็ยังใช้ชีวิตเป็นพรานป่า เก็บของมาขายในเมืองบ้าง ล่าสัตว์มาขายบ้าง นำทางให้นักท่องเที่ยวบ้าง ถึงอายุแกจะเยอะแล้ว แกก็ยังเป็นพรานที่มีคาถาอาคม ไม่ว่าจะเข้าป่าถิ่นไหน แกก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะความที่แกเป็นคนมีวิชาติดตัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง แกได้แบกปืนเข้าป่าไปแล้ว2 วัน แต่ก็ยังไม่ได้สัตว์มาสักตัว มันจึงทำให้แกหงุดหงิดอย่างมาก แกจึงตัดสินใจไปที่โป่งโพง ที่ซึ่งชาวบ้านล่ำลือกันว่าผีดุอย่างมาก ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์อยู่ที่นั่น ด้วยความหงุดหงิดที่เข้าป่ามาถึง2 วันแล้ว แต่พรานลุ่มแกก็ยังไม่ได้สัตว์สักตัว พรานลุ่มจึงเดินไปที่โป่งโพง เดินทางกว่าจะถึงก็ดึกสงัดมากแล้ว พรานลุ่มขึ้นไปนั่งคอยดักยิงสัตว์อยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่ รออยู่นานก็ไม่มีตัวอะไรผ่านมาเลย แกจึงตะโกนออกมาด้วยความหัวเสียว่า สัตว์มันหายไปไหนหมดวะ หรือผีป่ามันเอาไปกินหมด ไม่เหลือให้กูล่าบ้างเลยเว้ย หลังจากที่แกตะโกนออกไปพักเดียว มันก็ได้ปรากฏถึงความเคลื่อนไหวบนพื้นป่าด้านล่างทันที พรานลุ่มแกรีบเงียบเสียงและเพ่งดูว่ามันเป็นตัวอะไร แกมองได้สักพัก แกก็ว่ามันคือตัวสมเสร็จ สัตว์ซึ่งถือว่าเป็นอัปมงคลของพรานทั้งหลาย เนื่องจากสัตว์ชนิดนี้ดูลักษณะแล้ว มันเป็นสัตว์หลายชนิดรวมกัน และมันยังไม่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง พรานรุ่นเก่าเล่าต่อกันมาว่า ถ้ายิงไปโดนส่วนไหนของสมเสร็จ มันจะร้องเป็นเสียงของสัตว์ชนิดนั้น พรานลุ่มก็ยิ่งโมโหใหญ่เมื่อเห็นว่าเป็นตัวอะไร เพราะนี่มันคือตัวอัปมงคลสำหรับพราน ยิ่งหาสัตว์ไม่ได้อยู่แล้ว ยังมีตัวอัปมงคลโผล่ออกมาอีก ด้วยความโมโห พรานลุ่มจึงยิงปืนใส่สมเสร็จตัวนั้นทันที ปรากฏว่ามันมีเสียงร้องออกมาเป็นเสียงหมู พรานลุ่มแกถึงกับชะงักไปพักหนึ่ง แกบอกตอนนั้นงงไปหมดแล้ว เคยแต่ได้ยินพรานคนอื่นเขาเล่าให้ฟัง เพิ่งได้เจอกับตัวเองวันนี้นี่แหละ ที่เขาว่ายิงโดนส่วนไหนของสัตว์ชนิดนี้ มันจะร้องเป็นสัตว์ชนิดนั้น แต่สมเสร็จตัวนั้นมันก็ยังไม่ตาย มันพยายามหนีออกจากจุดตรงนั้น พรานลุ่มก็พูดว่า ไอ้นี่มันหนังเหนียวแฮะ เอาไปอีกนัดแล้วกัน และแล้วแกก็ยิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัด และคราวนี้มันดันเป็นเสียงร้องของช้างป่าดังลั่น แต่มันก็ยังไม่ตาย มันยังคงพยายามเดินเข้าป่าไปให้พ้นจากจุดตรงนั้น พรานลุ่มตอนนั้นแกตะลึงที่ได้ยินเสียงสัตว์ถึงสองชนิดจากสัตว์ตัวเดียว แล้วแกกลับโกรธที่เสียกระสุนไปถึง2นัด แต่สมเสร็จตัวนี้ก็ยังไม่ตาย แกเล่นยิงซ้ำไปอีกนัดที่3แกก็เอาให้ตายคาที่ แต่คราวนี้แกถึงกับช็อก แกบอกว่ากระสุนถูกตัวสมเสร็จ แต่เสียงที่แกได้ยินคราวหลังสุดนี้ ก่อนที่สมเสร็จจะหนีเข้าไปในป่ากลับเป็นเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวด โอ้ย มึงยิงกูทำไม เป็นเสียงร้องแบบคนโกรธและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน พรานลุ่มถึงกับขนหัวลุกทำอะไรไม่ถูก ไม่กี่นาทีต่อมาต้นไม้ที่แกนั่งอยู่ มันโยกไหวอย่างแรง เหมือนมีคนมาเขย่าทั้งๆที่ไม่มีลมเลยสักนิดเดียว แกตกใจกลัวจนตัวสั่น คิดว่าโดนแล้ว แกรีบท่องมนต์คาถาอาคมที่นึกได้ทันที แต่ต้นไม้ที่แกนั่งอยู่กลับยิ่งโยกไหวแรงขึ้น ทั้งที่ต้นอื่นไม่ไหวติง พรานลุ่มแกจึงคิดได้วิธีสุดท้ายก็คือ ต้องขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา และต้นไม้ที่แกนั่งอยู่จึงได้หยุดเคลื่อนไหว พรานลุ่มแกกลัวมาก แต่แกบอกว่าถึงข้าจะกลัวขนาดไหน แต่ข้าก็ไม่ขาดสติ ข้าไม่ยอมหนีลงจากต้นไม้เด็ดขาด เหตุก็เพราะว่าถ้าลงจากต้นไม้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรเบื้องล่าง ถ้าลงไปนี่ตายแน่ แกยอมทนนั่งอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นยันสว่าง เมื่อกลับมาถึงบ้านพรานลุ่มแกก็จับไข้หัวโกน ผมร่วงสมุดหัว ไม่เข้าป่านอนซมอยู่บ้านถึง2 อาทิตย์ และนับตั้งแต่วันนั้นพรานลุ่มก็ไม่เข้าป่าไปล่าสัตว์ที่โป่งผีดุนั่นอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วครับ ถ้าผู้ฟังชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ติชมให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ